สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ธุรกิจกางเกงยีนเป็นธุรกิจระดับโลก พูดถึงกางเกงยีนเราก็นึกถึงกางเกงยีนของตะวันตกนะครับหรือแม้ของยุโรปณวันนี้เรามีกางเกงยีนยี่ห้อของคนไทยครับ เป็นที่รู้จักกันดี Indigoskin ครับ ดูซิครับว่าเขาครองตลาดคนไทยแล้วเขาบุกตลาดโลกยังไงครับ
จากการที่เราเป็นคนชอบสะสมกางเกงยีนนะครับแล้วก็เป็นคนที่รักในศิลปวัฒนธรรมไทย ก็เลยคิดว่าอยากจะเอาศิลปวัฒนธรรมไทยเนี่ยมาผสมผสานกางเกงยีน นี่คือจุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ Indigoskin ขึ้นมาครับ ตัวผมเองมีความรู้สึกว่าการควบคุมแบรนด์ให้ค่อยๆเติบโตเนี่ยเพื่อการสร้างรากฐานให้มันมีความมั่นคง ก่อนที่จะบุกตลาดไปทั่วประเทศ หรือแม้กระทั่งการบุกไปตลาดโลกเนี่ยถ้าเราแข็งแรงพอเนี่ยที่จะบุกไปเนี่ยการทำธุรกิจเนี่ยก็จะไปได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดเราวูบวาบมาแล้วออกไปลุยตลาดนอกเลยเนี่ยบางครั้งเราอาจจะไม่พร้อมทำให้เกิดการล้มพับเร็วได้มากขึ้นครับ Indigoskin เนี่ยใช้ผ้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นผ้าที่สั่งทอ Exclusive สำหรับแบรนด์ Indigoskin โดยเฉพาะเป็นผ้าจากโรงงานอันดับหนึ่งของโลกนะครับผม ครับการทำการตลาดของต่างประเทศนะครับจะใช้เทคนิคของการ word of mouth ก็คือการปากต่อปากใช้เพื่อนแนะนำเพื่อนไปครับของต่างประเทศครับ สำหรับทุกๆปีเนี่ยครับผมก็จะมีการวางแผนว่าอยากจะออกรุ่นพิเศษ Limited Edition เนี่ยมาให้เพื่อนๆที่รักเกงยีนเนี่ยได้สะสมกัน ซึ่งก็เริ่มมาตั้งแต่ปีแรกเนี่ยได้ไปทำกับทางผ้าของทางจิมทอมสันชื่อรุ่นว่า Dream Jeans ปีถัดมาก็รุ่นจันทราก็เอาคอนเซปต์ของการเอา แสงจันทร์ที่มากระทบกับ ความมืดมิด หรือปีที่ผ่านมาก็เป็นรุ่นนภาก็เอาจุดเด่นของท้องฟ้ามาใช้ ก็พยายามจะเอากิมมิคของไอเดียความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยมาสร้างเป็นกางเกงยีนรุ่นพิเศษให้เพื่อนๆได้สะสมกันครับ ทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีที่ทำกางเกงยีนออกมาเนี่ยผมจะมีการคิด create เนื้อผ้าใหม่ขึ้นมาสร้างความแตกต่างทำให้ลูกค้าที่เข้ามาซื้อทุกๆ ครั้งเนี่ยเขารู้สึกเหมือนเขาได้ซื้อกางเกงยีนตัวใหม่กลับไปสำหรับลูกค้าต่างประเทศเนี่ยที่ชื่นชอบ Indigoskin เนี่ยก็ชอบในเอกลักษณ์ไทยที่มาผสมผสานซึ่งมันเป็นความแปลกใหม่ และยังไม่มีแบรนด์ไหนในโลกเนี่ยใช้เอกลักษณ์ไทยมาผสมผสานกับผ้ายีนระดับพรีเมียมขนาดนี้ครับ ในการบุกตลาดโลกของผมเนี่ยก็คิดไว้ว่าภายในปีหน้าหรือ 2 ปีข้างหน้าเนี่ยจะเริ่มมีการไปโรดโชว์ออกตาม งานอีเวนต์ของกางเกงยีนต่างๆทั่วโลกอย่างเช่นงานแคปซูลหรืองาน Bread and Butter ที่เบอร์ลินอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการเปิดให้ลูกค้าได้รู้ว่าเฮ้ยเนี่ยเรามีแบรนด์ยีนระดับพรีเมียมของเมืองไทยชื่อ Indigoskin อยู่ครับ
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เกลือค่ะ เกลือของซอสมั่นใจ 100%ระหว่างเค็มกับมีกลิ่นปาก ไม่มีกลิ่นปากสิใช่ป่ะ ต้องลอง Salz Original
ทำไมใครๆต้องใช้ซอส
เราเองไม่มีวันรู้หรอกว่ากลิ่นปากมาตอนไหนเฮ้ยเล็ก ปากมันเหม็นนะ ใช้ Salz Fresh ครับ มั่นใจ 100%กลิ่นปากอะไร เค็มแต่ดี
ช่วง Salz Smart Idea สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์
ท่านผู้ชมครับกางเกงยีนนี่เป็นธุรกิจสากลแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคนไทยจะแข่งในธุรกิจนี้ได้ โดยบุกตลาดโลกต้องไม่ทำกลยุทธ์เหมือนกับตะวันตกนะครับ แต่ต้องสร้างกลยุทธ์ของเราขึ้นมาเองนะครับ กรณีของ Indigoskin ครับ ขายความเป็นไทย ตีโจทย์ให้ได้ว่าอะไรคือความเป็นไทย ลายไทยเป็นยังไง วัสดุไทยเป็นยังไง แล้วมาผสมผสานกัน แล้วนำเสนอในตลาดโลก ผมคิดว่ามีตลาดครับ
พบกับรายการ Smart Bit พิชิตคู่แข่งได้ทุกวันเสาร์ทางช่อง 5 เวลา 21:55 น.
ไม่เชื่อครับ ตอนนี้มีคนบอกว่าแปรงลิ้นด้วยเนี่ย พอแปรงออกมาเป็นสีเหลืองเต็มแปรงเลยครับ รู้เลยว่าสิ่งสกปรกเนี่ยเต็มลิ้นเลยครับ แปรงสีฟันซิสเทมมาครับใช้แปรงลิ้นได้ ขนแปรงนี่นุ่มครับ แล้วก็เรียวเล็กมาก กวาดสิ่งสกปรกให้หายไปเยอะจริงๆครับ